เครื่องยนต์ ไมเวค คลีน ดีเซล ค่ะลูกค้าขาบอกเลยว่าเป็นการแปรผันนวัตกรรมใหม่นะคะ วันนี้ปูเป้ได้รถคันนี้มาเลขไมล์อยู่แค่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเท่านั้น รถปี สองพันยี่สิบสี่ มาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มมาเลยนะคะ กับเจ้า Mitsubishi นะคะ สองจุดสี่ Triton เป็นตัว Ultra ค่ะลูกค้าขาเกียร์ธรรมดานะพี่จ๋า ได้ระบบเซ็นเซอร์มารอบคันกันเลยทีเดียว ไฟหน้านะคะ Full แอล อี ดี Projector แบบจัดเต็มเลย ไฟตัดหมอกเขาก็เป็นโปรเจคเตอร์ด้วย น้องได้เป็นสีเทาเข้มมาค่ะลูกค้าขาแม็กเดิม ยางเดิมจาก Mitsubishi Triton และดูเธอ ดอกยางแน่นมากใหม่มาก เขาลงถนนมาแค่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเท่านั้นเองจากลูกค้าจ๋าบอกเลยนะคะ มาดูออปชั่น คันนี้เขามีพวกระบบ blind spot ด้วยนะ แจ้งเตือนเวลาแซงก็มีปุ่ม push start กุญแจ keyless นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะนวัตกรรมใหม่นะคะ สามารถแบบนวดได้อะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ นี่เบาะปรับไฟฟ้ามาให้ครบเลยนะคะ ปุ่ม push start กุญแจ keyless เบาะหนัง นี่เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะลูกค้าขานะ ดอกกุญแจนี่มีให้ครบเลยทีเดียวแหละนี่ หน้าจอมีมาให้พร้อม แอร์ดิจิตอลก็มีมาให้อีกคอนโซลสวยมากแกคันนี้บอกเลย ใครได้ไปเหมือนได้รถใหม่ไปเลยนะพี่นะ เพราะว่าเลขไมล์เขาอยู่แค่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเท่านั้นเอง และเป็นกระบะคันเดียวนะคะ ที่มีแอร์นะคะ อยู่ด้านบนพร้อมระบบฟอกอากาศแบบนี้ค่ะลูกค้าขา นี่บอกเลยนะคะ เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะ คันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยทีเดียวนะ มาดูฝั่งด้านซ้ายเอ่อด้านท้ายกันบ้างนะคะ ช่วงล่างคันนี้เป็นช่วงล่างแบบโฉมใหม่ปัจจุบันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อันนี้นะ book service มีครบประกันศูนย์มีให้พร้อมนะคะ warranty ศูนย์มีนะ บอกเลยใครได้เจ้าคันนี้ไปนี่คือแบบคุณพลาดไม่ได้นะคะ แล้วมาดูแบบกระบะนิดนึงแกคือตกใจมาก เพราะว่ามันใหม่มากจริง ไม่เคยใช้งาน รถเลขไมล์แค่ สี่ร้อยห้าสิบ กิโล เอาอะไรมาไม่คุ้มก่อนนี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ใครหาเจ้า มิตซูบิชิ ไทรทัน สี่ประตูคันนี้นะ ติดต่อมาเลยค่ะ ปูเป้ยินดีนะคะ รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สนใจยังไงรีบๆโทรมานะคะ หรือจิ้มลิงก์นะโปรไฟล์มาก็ได้ หรือถ้าทักเพจมานะคะ มาจากคลิปนี้ถามหาเซลล์ปูเป้ได้เลยนะคะ บอกว่าอยากได้รถเลขไมล์ สี่ร้อยห้าสิบ กิโล หนูแถมประกันภัยไปให้เลยค่ะพี่ขา อย่าลืมถามหาปูเป้นะ ไปก่อนแล้ว bye bye เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับรถใหม่ๆใหม่นะจ๊ะ